พี่ ตู้ครับโหเพิ่งเล่นชนะ รัวเลยเว้ย มาครับผม โอ้โหเอาโคนไปฝั่งนู้นชุนนะ แล้วพี่จะเล่นเป็นอะไรครับมาเอาแม่งโคน เล่นเป็นคนในผลนะ เม็ดไปครับ มาโยงขวา ด้านครับผม ทิมแล้ว กินเปล่าเอาไม่กิน ไม่กินไว้เฮ้ย ทิมแล้ว ไม่ให้กินอีก นะดันยันไว้ กินต้นดันยันไว้ครับ ทิมลงมาเซ่ดีมาก จะ อ่ะโยกครับโยก ดันครับ หน้าโคนลงมาลวงไว้เฮ้ย ไปครับ อยากกินไปเลยครับผมไม่สนใจ มาตัวนี้ครับมาตัวนี้ หนึ่งตาครับหนึ่งตา เฮ้ยคุณหนีเว้ย มาเตรียมช้อน เฮ้ยกินเลยเว้ย กินครับ เดี๋ยวระหว่างที่ เขาไล่เนี่ยผมจะเอาม้าฟันโคนเขาทิ้งก่อนเลยนะท่านผู้ชม เขารู้ตัวแล้วว่าโคนเขากำลังจะโดนหม่ำแม่งอันตรายนัก แย่มาขนาดนี้ก็ต้องกินแล้วครับ ดูซิว่าเขาเชียร์เอาโคนแทงม้าผมเป่า นั่นแน่เอาเรือลงมาเว้ย กินดิครับรออะไรล่ะ กินมั่งเด็ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะกินเบียร์นั่นเอง เอาไว้ครับ จะซ้อนเรือกินเบี้ยใช่ไหมผมรู้นะ <laughs> ตัวนั้นเอาเลยมาอยากกินก็ต้องเอาม้ามาสังเวย เดี๋ยวอยากกินเอาม้ามาสังเวยซะดีๆ เอาม้ามาสังเวยจริงด้วยกินครับผม ไม่สนใจ เอาแล้วทำไมพี่ไปกินตัวนั้นก่อนล่ะครับ ถ้าเรากินเนี่ยเขาจะไอ้นี่กินเรานะท่านผู้ชม ก็คือยังไงอะ คือเขาถ้าเรากินเนี่ยเขาจะเอา เรือมากินม้าเราแล้วก็ชักลงมาสวยๆครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต่อเรือไปเลยเดี๋ยวท่านผู้ชม ต่อเรือดิครับรอเลยล่ะ กินเป้ากินเป้า มันก็ต้องกินแล้วแหละ ถ้าเขาเอาเรือกินเนี่ยผมต้องเอาเบี้ยกินนะครับ ใช่ เพราะว่าถ้าเอาเรือกินเนี่ยเดี๋ยวเขาโดดมาอะไร ผมเอาเบี้ยกินเนี่ยเตรียมแทงม้าถ้ามาเขาจะกระโดดมานะเพราะว่าไอ้เบี้ยตัวนี้มันของฟรีอยู่แล้วไง กินเอาเปล่าอะฮะ กินครับเอาเบี้ยกินนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามากินเบี้ยอีกทีหนึ่ง กินเข้าไป ไงเบี้ยตัวนี้ก็ไม่ทันเลยนะแทงใช่ปะเขาโดดม้ามาเนี่ยผมก็แทงพอดีแทงม้าครับ กินครับ เดี๋ยวโคนเราขึ้นได้เขาก็แย่แล้วท่านผู้ชมแค่นี้เพราะว่าเบี้ยเราสกัดโคนเขาอยู่ โคนเขาก็ยอมลำบาก <laughs> เอายอมมาครับอีกรอบครับตัวครับ ไปครับผม จานขึ้นไป เรือจ่อว่าย ดันครับ ทิมเลย กินเข้าไป ผิวเปล่าปิ้นเปล่าโคนจะปิ้นลงมาข้างหน้าเปล่า ปิ้นไหมครับปิ้นไหมครับปิ้นว่ะเฮ้ยโคนแม่งปิ้นเว้ยเฮ้ย ไปดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ซาเดี๋ยวตายมึงโคน ไปครับมาไป ตายแน่โคนโดนแล้วครับฉึก โดนแล้วหนึ่งฉึก กินแล้ว อยากกินกินมาครับ สนใจ เรามีม้าสำรอง ปล่อยดันครับ ดันครับ อ้าวพี่ก็ยิงขึ้นเลยสิครับ แทงเลยครับไม่ให้ดันใส่โคนครับไม่ให้ดันเบี้ยใส่โคน ทำอะไรวะโอ้โคนมันแรกครับพี่ งี้ดีกว่า เอาไงกินน้ำเปล่าอ่ะฮะ ถ้าเขาเอาโคนกินโคนเราเนี่ยเราต้องกินเบี้ยก่อนนะครับกินลุกก่อน แล้วก็ค่อยกินโคน เอา อะไรของพี่เขา นะโดดไม่ได้หรอกเจ้า กินเอาไว้ครับ พี่เขาโดดไม่ได้หรอก เพราะว่าผมไอ้นี่อยู่ โดดกินลุก ไปครับกินเข้าไป ทำอะไรวะ ม้าโดดมาไล่เรือเหรอ โอ้ม้าโดดมาไล่เรือว่ะ นะป่ะเราโดดบ้าง โดดไปเลยครับ เราพิ้วได้ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับแม่งอันตราย เอาออกก่อนหนึ่งตัว ต้องกินแล้วมันนั้นเบี้ยหายนะจ๊ะ กินครับผม ทำอะไร จะทำอะไร โอ้ดีนะไม่เห็นท่านผู้ชมแต้มที่สวยเมื่อกี้ถ้าเขากระโดดมากินเม็ดผมอะแล้วเขาเอาเรือมาลุกอะอันนี้ผมวุ่นวายนะดีที่เขาไม่เห็น อุดดีครับอุดแม่งเลย อุดเลยครับผม อะไรมากินอะไรแถวนี้ดันขึ้นไปหนึ่งตัวครับ อ้าวเราเพิ่งมาเห็นตอนนี้ กินเข้าไปครับ เอ้ยเดี๋ยวเขาจะลุกเขาจะกินเรือเอ้ยเขาจะลุกกินเรือแล้วนี่แน่ ถ้าเรากินเนี่ยอ่ะกินก็ได้นะครับ หนึ่งตัวถอยลงมา ลุกเข้าไปหนึ่งที หนีไปเลยครับ กินเข้าไป ต่อเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต่อเว้ยอ่ะเอามาบ้างครับ กินลูกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป อ่ะโดดบังเลยแล้วกันนะครับ กินเบียร์ ทำอะไรพี่ ทำอะไรเหรอครับ ทำอะไรเหรอครับ <laughs> ต้องรีบเอาไปป้องกันสินนะ ชึบชึบชึบ กินตัวนั้นกินตัวนี้อ่ะโดดตัวนี้แล้วกันนะครับ โดดบังนิดนึงครับ กินครับผม ไปครับกินเหลือ ไปครับ น่าอะไรจะทำอะไร <laughs> แหม